ตรัสรู้ ตรัสรู้ตอนเช้าวันเพ็ญเดือน 6 ปีระกา ก่อนพุทธศักราช 45 นางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสเพื่อไปบวงสรวงเทวดา ครั้นเห็นพระมหาบุรุษประทับที่โคนต้นไทรด้วยอาการสงบนิ่ง นางคิดว่าเป็นเทวดา จึงถวายข้าวมธุปายาสและเสด็จไปริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตอนเย็นวันนั้นเอง พระองค์ได้กลับมายังต้นโพธิ์ที่ประทับ พบคนหาบชื่อโสธิยะ คนหาบหญ้าได้ถวายหญ้าให้พระองค์ปูลาดณใต้ต้นโพ แล้วขึ้นประทับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก และได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้เลือดในกายของเราจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนัง เอ็น กระดูก ก็ตาม ถ้ายังไม่พบธรรมวิเศษแล้ว จะไม่ยอมหยุดความเพียรเป็นอันขาด เมื่อทรงตั้งจิตอธิษฐานแล้ว พระองค์ก็ทรงสำรวมจิตให้สงบแน่วแน่ พระองค์เริ่มบำเพ็ญเพียรทางจิตและในที่สุดทรงชนะความลังเลพระทัย ทรงบรรลุความสำเร็จ เมื่อพระองค์ทรงรู้เห็นอย่างนี้ จิตก็พ้นจากกิเลสทั้งปวง พระองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา ในวันเพ็ญเดือน 6 ปีระกา ธรรมสูงสุดที่พระองค์ทรงตรัสรู้นั้นคือ อริยสัจสี่ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ประกาศพระศาสนาครั้งแรก การแสดงปฐมเทศนาวันขึ้น 14 ค่ำเดือนอาสาฬหะ หรือเดือน 8 ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระพุทธเจ้าเสด็จไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ในขณะที่ทรงแสดงธรรมนั้น ท่านโกณฑัญญะได้ทำจักษุคือพระโสดาบัน ได้ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกการบวชครั้งนี้ว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา การประกาศพระพุทธศาสนา เมื่อพระองค์มีสาวกเป็นพระอรหันต์ 60 องค์ และได้ออกพรรษาแล้ว ทรงพิจารณาเห็นสมควรว่าจะออกไปประกาศศาสนาให้เป็นที่แพร่หลายได้แล้ว พระองค์จึงได้ประชุมสาวกทั้งหมดแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราได้พ้นจากบ่วงทั้งปวงทั้งชนิดที่เป็นทิพย์และชนิดที่เป็นของมนุษย์แล้ว แม้ท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เราทั้งหลายจงพากันไปจาริกไปชนบททั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชนเถิด อย่าไปรวมกันทางเดียวถึงสองรูปเลย จงแสดงธรรมให้งามทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลาง และในที่สุดพร้อมทั้งอรรถ พร้อมทั้งพยัญชนะเถิด จงประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง สัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสเบาบางนั้นมีอยู่ เพราะโทษที่ไม่ได้ฟังธรรม ย่อมจะเสื่อมจากคุณที่พึงได้ถึง ผู้รู้ทั่วถึงธรรมคงจักมีอยู่ แม้ตัวเราก็จะไปยังอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อแสดงธรรมเช่นกัน สาวกทั้ง60องค์ เมื่อได้รับพุทธบัญชาเช่นนั้น ก็แยกย้ายกันไปประกาศศาสนาตามจังหวัด อำเภอ และตำบลต่างๆ ทำให้กุลบุตรในถิ่นฐานต่างๆนั้นหันมาสนใจเลื่อมใสมากขึ้น บางคนขอบวช แต่สาวกเหล่านั้นยังบวชให้ไม่ได้ จึงต้องพากุลบุตรเหล่านั้นมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อให้พระองค์บวชให้ ทำให้ได้รับความลำบากในการเดินทางมาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้สาวกเหล่านั้นอุปสมบทกุลบุตรได้ โดยโกนผมและหนวดเคราเสียก่อน แล้วจึงให้นุ่งผ้าย้อมด้วยน้ำฝาด นั่งคุกเข่าพนมมือกราบภิกษุแล้วเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นพระสรณะ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นพระสรณะ รวม 3 ครั้ง การอุปสมบทนี้เรียกว่า ติสรณคมนูสัมปทา คือการอุปสมบทโดยวิธีให้ปฏิญาณตนเป็นผู้ถึงสรณคม
ตั้งแต่พรรษาที่ 1 ที่พระองค์ได้สาวกเป็นพระอรหันต์จำนวน 60 องค์แล้ว พระองค์ก็ได้อาศัยพระมหากรุณาธิคุณทำการประกาศเผยแผ่คำสอน จนได้สาวกเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เป็นพุทธบริษัทสี่ขึ้นอย่างแพร่หลายและมั่นคง การประกาศศาสนาของพระองค์ได้ดำเนินการไปอย่างเข้มแข็ง โดยการจาริกไปยังหมู่บ้านชนบทน้อยใหญ่ ในแคว้นต่างๆ ทั่วชมพูทวีป ตลอดเวลาอีก 44 พรรษา คือ พรรษาที่ 2 ถึง 45 ดังนี้ พรรษาที่ 2 เสด็จไปยังเสนานิคมในตำบลอุรุเวลา ในระหว่างทางได้สาวกกลุ่มภัณฑวัคคีย์ 30 คน และที่ตำบลอุรุเวลาได้ชฎิลสามพี่น้อง คือ อุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ และ คยากัสสปะ กับศิษย์ 1,000 คน เทศนาอาทิตตปริยายสูตร ที่คยาสีสะเสด็จไปยังราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ กษัตริย์เสนิยพิมพิสาร ทรงถวายสวนเวฬุวันแด่คณะสงฆ์ ได้สารีบุตรและโมคคัลลานะเป็นสาวก อีก2 เดือนต่อมาเสด็จไปยังกบิลพัสดุ์ ทรงพำนักที่นิโครธารามได้สาวกมากมาย เช่น นันทะ ราหุล อานนท์ เทวทัต และพระญาติอื่นๆ อนาถปิณฑิกะเศรษฐีอาราธนาไปยังกรุงสาวัตถีแห่งแคว้นโกศล ถวายสวนเชตวันแด่คณะสงฆ์ทรงจำพรรษาที่นี่ พรรษาที่3 นางวิสาขาถวายบุพพารามณกรุงสาวัตถี ทรงจำพรรษาที่นี่ พรรษาที่4 ทรงจำพรรษาที่เวฬุวัน ณกรุงราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ พรรษาที่5 โปรดพระราชบิดาจนได้บรรลุอรหัตผล ทรงไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างพระญาติฝ่ายสักกะ กับพระญาติฝ่ายโกริยะ เกี่ยวกับการใช้น้ำในแม่น้ำโรหิณี ทรงบรรพชาอุปสมบทพระนางประชาบดีโคตมีและคณะเป็นภิกษุณี พรรษาที่6 ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ในกรุงสาวัตถี ทรงจำพรรษาบนภูเขามังกลุบรรพต พรรษาที่7 ทรงเทศนาและจำพรรษาที่กรุงสาวัตถี ระหว่างจำพรรษาเสด็จขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โปรดพุทธมารดาด้วยพระอภิธรรม พรรษาที่8 ทรงเทศนาในแคว้นภัคคะ ทรงจำพรรษาในสวนเทศกลาวัน พรรษาที่9 ทรงเทศนาในแคว้นโกสัมพี พรรษาที่10 คณะสงฆ์แห่งโกสัมพีแตกแยกกันอย่างรุนแรง ทรงตักเตือนไม่เชื่อฟัง จึงเสด็จไปประทับและจำพรรษาในป่าปาลิเลยกะ มีช้างเชือกหนึ่งไว้เฝ้าพิทักษ์และรับใช้ตลอดเวลา พรรษาที่11 เสด็จไปยังกรุงสาวัตถี คณะสงฆ์แห่งโกสัมพีปรองดองกันได้ ทรงจำพรรษาในหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อเอกนาลา พรรษาที่12 ทรงเทศนาและจำพรรษาที่เวรัญชา เกิดความอดอยากรุนแรง พรรษาที่13 ทรงเทศนาและจำพรรษาบนภูเขาจาริกบรรพต พรรษาที่14 ทรงเทศนาและจำพรรษาที่กรุงสาวัตถี ร ราหุลขอบรรพชาอุปสมบท พรรษาที่ 15 เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสดุ์ สุปปพุทธะถูกแผ่งูสู่เพราะขัดขวางทางโคจร พรรษาที่ 16 ทรงเทศนาและจำพรรษาที่อารวี พรรษาที่ 17 เสด็จไปยังกรุงสาวัตถี กลับมายังอารวี และทรงจำพรรษาที่กรุงราชคฤห์ พรรษาที่ 18 เสด็จไปยังอารวี ทรงจำพรรษาบนภูเขาจาริกบรรพต พรรษาที่ 19 ทรงเทศนาและจำพรรษาที่บนภูเขาจาริกบรรพต พรรษาที่ 20 จนองคุลีมาลกลับใจเป็นสาวก ทรงแต่งตั้งให้พระอานนท์รับใช้ใกล้ชิดตลอดกาล ทรงจำพรรษาที่กรุงราชคฤห์ ทรงเริ่มบัญญัติวินัย พรรษาที่ 21 ถึง 44 ทรงยึดเอาเชตวันและบุพพารามในกรุงราชคฤห์เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่และเป็นที่ประทับจำพรรษา เสด็จพร้อมสาวกออกเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ตามแว่นแคว้นต่างๆโดยรอบ พรรษาที่ 45 และสุดท้ายพระเทวทัตคิดปลงพระชนม์กลิ้งก้อนหินจนเป็นเหตุให้พระบาทห้อโลหิต ทรงได้รับการบำบัดจากหมอชีวกะ ทรงปรินิพพาน การเสด็จปรินิพพานหลังจากพระพุทธเจ้าแสดงปัจฉิมโอวาท ซึ่งวันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เดือนหก ในยามสุดท้ายของวันนั้น ณ ป่าไม้สาละ สาลวันอุทยาน ของกษัตริย์มัลละ กรุงกุสินารา พระองค์ได้ประทับใต้ต้นสาละคู่ หลังจากตรัสโอวาทให้แก่พระอริยสงฆ์แล้ว พระองค์มิได้ตรัสอะไรอีก แล้วเสด็จปรินิพพาน ด้วยพระอาการสงบ ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์นัก ที่วันประสูติ วันตรัสรู้ และวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าตรงกัน คือ วันเพ็ญเดือนหก